ทั้งอำเภอ
น้ำที่ห้างซักผ้า
ดื่มอย่างเดียว
แล้วก็ปปสภาค 6พร้อมด้วยท่านรองผู้การผู้บังคับการภูธรจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็ภูธรจังหวัดตาก แล้วก็ทีมงานที่เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษชุดสืบสวน มีพี่น้องสื่อมวลชนมีความสนใจ ในรายละเอียดครับผมได้รับรายงาน เรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็ได้
ฝากมาให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมเจ้าหน้าที่นะครับคือสิ่ง ที่สำคัญเลยนะครับก็คือต้องขอชื่นชมตำรวจ ภาค 6นะครับแล้วก็ จากจังหวัดตากนะครับแล้วก็ชุดทำงานทั้งปปสเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างๆที่ได้ให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามเรื่องนี้ซึ่งไม่ใช่การทำงานของเจ้าหน้าที่นั้นยากลำบากนะครับก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนเข้าใจแล้วก็ทั้งยากลำบากทั้งเสี่ยงนะครับแล้วก็มีการประสานงานที่ดีก็สามารถที่จะจับ ผู้ต้องหาซึ่งเป็นสเกลหน้านะครับมอเตอร์ไซค์หรือว่าอันนี้ก็ต้องชื่นชมทาง ภูธรบ้านไร่
การท่านผู้กำกับสืบ ได้มีการเก็บข้อมูลรายละเอียดของผู้กระทำผิด หรือมีพฤติการที่จะ นำยาเสพติดนะครับลักลอบลำเลียงเข้าสู่พื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย นะครับข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยได้มีการประสานกับปปสภาค 6มาโดยตลอดทั้งบุคคลและยานพาหนะนะครับแล้วก็พฤติการ
งานมาแล้วก็ได้เร่งด่วนทันท่วงทีนะครับ วันนี้จึงขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับและเป็นกำลังใจในการทำงานครับขอบคุณมาก
ครับ
แห่งชาตินะครับที่ได้กรุณาเดินทางให้กำลังใจนะครับเพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับทุกท่านผู้บัญชารวมถึงผู้ปฏิบัติงานทุกคนนะครับที่ปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งนะครับจนกระทั่งเราได้ จับตรวจยึดยานะครับในชุดใหญ่ขนาดนี้นะครับต้องเรียกว่าขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนนะครับรวมถึงนะครับการที่ท่านรองผู้การได้กล่าวมาสักครู่ว่าการติดตามคนร้ายนะครับเราได้ ร่วมบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผู้ใหญ่บ้านรวมถึงท่านนายอำเภอบ้านไร่ด้วยนะครับผู้กำกับอำเภอบ้านไร่นะครับได้ร่วมกันนะครับในเวลา2 คืนนะครับที่ร่วมกันติดตามคนร้ายที่หลบหนีนะครับก็ยังไม่พบตัวนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับก็คงต้องมีการติดตามนะครับในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายต่อไปนะครับรวมถึงนะครับปัจจุบันนี้เองนะครับทาง จังหวัดนะครับรวมถึงอำเภอเนี่ยนะครับก็ได้มีการเข้มงวดนะครับในการตั้งด่านการจับกุมในเรื่องผิดกฎหมายนะครับในทุกสิ่งนะครับที่เราสามารถจะสกัดกั้นได้นะครับเนื่องจากว่าเรา
เดินหน้าไปด้วยกันในการปราบปรามเรื่องนี้นะครับ ก็อยากจะบอกทางสื่อทาง ภาค 6ตอนนี้ที่อุทัยว่านโยบายของสำนักงานชาตินะครับที่จะ สแกน แล้วก็ปราบปราม ผู้ค้ารายย่อย ที่ นำยาเสพติดไปลักลอบขายที่ชุมชนตำบลหมู่บ้าน อย่างจริงจังและเด็ดขาดนะครับ ดังนั้นหากมีข้อมูลใด ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่รัฐก็ ฝากบอกด้วยว่าขอให้ส่งข้อมูลให้เรานะครับ เราตั้งใจ ส่วนเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ผมฝากเตือนไปทางสื่อเลยว่า ถ้าท่านเข้าไปยุ่งเกี่ยว ในเรื่องของยาเสพติด หรือการทำผิดใด ๆ ที่ฝ่าฝืนนโยบายของรัฐและของสำนักงานชาตินะครับ เราก็จะมีมาตรการดำเนินการอย่างจริงจังและเด็ดขาดทุกรายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรจะสอบถามไหมครับ เรียบร้อยหมดนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ